พี่น้อง มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีนะ วันนี้มาไล่เหมือนเดิมแหละ มาจัดการกับระบบ ตัวควบคุม submerse ดูดน้ำนะพี่น้อง วันนี้เอา submerse ลงไปละ ลงไปในน้ำอยู่สี่เมตร สามเมตรครึ่งประมาณสามเมตรครึ่ง กำลังเย็นสบาย พี่น้อง submerse บอกเย็นเจี๊ยบไม่ร้อน วันนี้มา test ระบบก็ยังมีปัญหานิดหน่อยนะ แม็กมันมีปัญหา คือมันเป็น submerse เก่าแม็กมันเดินน้ำไปประมาณสามนาทีแล้วมันตัด ก็ต้องมาไล่กด กดตุ่มสตาร์ทนะ ใหม่ ต้องมีการแสดงว่าค่าของแม็กเริ่มเสื่อม ตัดเร็ว เพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนนะพี่น้อง ปัญหามันมีอีกอะ ก็ไม่ใช่ว่าจบทีเดียวไม่จบหรอกพี่น้องเอ้ยมันยังมีปัญหาอีก กะว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ อัดน้ำสปริงเกอร์นะไม่ได้นะยัง แม็กมีปัญหาอยู่แม็กมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเย็นนี้ช่างก็จะไปดูให้ เอาแค่นี้นะพี่น้องเดี๋ยวคืบหน้า จะคลิป อัดคลิปให้ดูใหม่นะ